วรรณศรีฟิล์มสตูดิโอวันนี้สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมจะมาสอนเพื่อนๆ ทำเอฟเฟกต์นะครับทำเอฟเฟกต์ที่โหลดไว้คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ผมจะทำนะครับ เนี่ยเป็นโปรแกรม Sony Vegas Pro เวอร์ชัน13 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อนๆก็ไปกดตั้งค่าก่อนนะครับ ไปที่ Project Video Property นะครับ แล้วก็เลือกขนาดวิดีโอที่ต้องการ ทำนะครับ อาจจะเป็น HD 750 นะครับ หรือไม่ก็ HD 1080 นะครับ นะครับ เนี่ยผมเลือก ตัวนี้นะครับ 1080 50 นะครับ จากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับสำเร็จนะครับ แล้วก็ขั้นที่2นะครับ เราจะมาทำ import media กันนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอน import media นะครับ ไปกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ เราไปหาเอฟเฟกต์ที่ทำไตเติ้ลไว้นะครับ ที่จะทำ อะไรนะ ที่จะทำ Light Leak นะครับ แล้วก็ผมเลือกตัวนี้นะครับ ในทั้งหมดเนี้ยอยู่ที่เพื่อนๆนะครับ ว่าชอบแนวไหนนะครับ ผมจะเป็น ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด play open นะครับ ขอโทษทีนะครับ แล้วก็ import ต่อนะครับ เอาคลิปที่เพื่อนๆต้องการจะทำนะครับ จากนั้น เพื่อนๆก็ import วิดีโอเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ ถ้าจะเอาทั้งหมดนะครับ กด Ctrl นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ลาก มาลงในช่องแท็กนะครับถ้าขึ้น แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็กด yes ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากให้มีเสียงนะครับ เพื่อนๆก็ delete track นะครับ เดี๋ยวแบบนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะสอนให้ดูนะครับ เพื่อนๆก็กดขวาคลิกขวาตรงนี้นะครับ คลิกขวาตรงนี้แล้วก็ไปที่ Insert Video Track นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าอีก track หนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ลากเอฟเฟกที่ Import เข้ามาเมื่อกี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ลากกดตรงนี้แล้วก็ลากให้จนสุดนะครับ ลากเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็จะได้มาแบบนี้นะครับ แต่ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ เพื่อนๆก็ลองกด play ดูก่อนนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่า เอ๊ะ ทำไมวิดีโอที่เอาไว้ไม่เห็นนะครับ เพื่อนๆก็อย่าแปลกใจนะครับ เพื่อนๆก็ลด opacity ตรงนี้นะครับ เนี่ย ที่มีสีฟ้าเล็กๆนะครับ เพื่อนๆก็ลดเอาไว้นะครับ อยู่ประมาณ 27 หรือไม่ก็ 29 ก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลอง play ดูนะครับ เห็นไหม เห็นไหม วิ่งอยู่ข้างๆวิดีโอนี้นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นเพื่อนๆจะทำยังไง หรือว่า เอ๊ะ ยังไงอ่ะ จะทำแบบมีเวลารูปสไลด์ หรือไม่ก็วิดีโอเข้าไปอีกวิดีโอหนึ่งอ่ะ จะให้เป็นแบบนี้บ้าง เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลากมาตรงนี้นะครับ ตั้งตรงกลางวิดีโอเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลดตัวนี้นะครับ opacity เหมือนเดิมนะครับ ลดให้อยู่ที่ 29 ก็ได้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ลองมา play ดูนะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ เห็นไหมครับ จากตรงนี้นะครับ ถ้าอยากให้มีแบบไม่นานนะครับ มีแป๊บเดียวนะครับ เพื่อนๆก็กดวิดีโอตรงนี้นะครับ ขยับมาได้เลยนะครับ แล้วก็ลองกด play ดูใหม่นะครับ นะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวมีอีกอย่างนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับ นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ลดจะเป็น 29 เหมือนเดิมก็ได้นะครับ 25 ก็ได้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็เอาตัวนี้นะครับ โอเค ทำตัวนี้นะครับ แล้วก็ เลื่อนมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ พยายามลากให้ตรงกันนะครับ แล้วขั้นตอนการใส่เพลงนะครับ เพื่อนๆก็ import เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปเลือกเพลงที่เพื่อนๆต้องการนะครับ จะเป็นเพลงอะไรก็ได้นะครับ บางคนก็จะเอาเพลงแดนซ์นะครับ เพลงแดนซ์ก็มีนะครับ ก็เลือกได้ ตามใจชอบนะครับ ส่วนผมจะเอาเป็นเพลง ใหม่นะครับ นะครับ พอ import เสร็จก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลากเข้ามาเลย ลากเสร็จแล้วก็เอาตรงนี้นะครับ จัดไว้ให้อยู่ในตำแหน่งนะครับ จากนั้น เพื่อนๆก็ ลอง play ดูนะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพลงดัง นะครับ กดตรงนี้นะครับ ที่เกณฑ์นะครับ กด ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลองกด play อีกทีนะครับ ถ้าสมมติว่าเบา เพื่อนๆก็ลากขึ้นได้นะครับ ตามที่ชอบสไตล์ของตัวเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ นี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่ ผมจะบอกให้นะครับ ซึ่งการทำวิดีโอนะครับ อย่างแรกนะครับ เวลาวิดีโอที่จะเข้ามานะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมานะครับ ต้องแบบ มีเอฟเฟกต์หน่อยนะครับ เพื่อนๆก็กดตรงนี้นะครับ กด Enter โอ้ย ไม่ใช่ กด Ctrl นะครับ กด Ctrl A ก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็กด ที่มุมตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ กดเฟดได้เลยนะครับ เอาที่ แบบว่าค่อยๆจางเข้ามานะครับ ส่วนผมจะตั้งที่ 1 วินะครับ นะครับ แล้วก็ อย่างแรกเราก็ทำอะไรนะครับ แล้วก็ตอนคลิกตอนท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ กดเหมือนเดิมนะครับ กดเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ 1 วิเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ลองดูนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นผลนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนการ render นะครับ เพื่อนๆก็ ลากตรงนี้ก่อนนะครับ Mark in ไว้ก่อน แล้วก็ Mark out นะครับ เลือกต้นแล้วก็เลือกปลายนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็กดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ render as นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเอาไปอัพ YouTube หรือว่าอัพ Facebook นะครับ เพื่อนๆก็ กดเลือกตรงนี้นะครับ Main Concept นะครับ AVC นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ เลือกตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็เลือกที่ ตามตัวเองชอบก็ได้นะครับ แล้วก็อีกสำคัญตรงนี้นะครับ เราจะเอา ไว้ที่โฟลเดอร์อะไรนะครับ เพื่อนๆก็กดที่ browse ได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอน render นะครับ ทุกอย่างอะไรเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็กด render ได้เลยนะครับ สักครู่นะครับ นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ เราก็ มาเลือกตั้งชื่อกันเลยนะครับ จะเอาอะไรก็ได้ครับ เขียนอะไรก็ได้ เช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 อะไรก็ได้ แล้วก็กด render นะครับ รอสักครู่นะครับ ถ้าผมรอตั้งแต่แรกจนจบนะครับ คลิปอาจจะยาวนะครับ ผมขอพักกันตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาชมตอนสุดท้ายนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 95% แล้วนะครับ รออีกหน่อยนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เวลา render เสร็จนะครับ เขาจะ ให้เปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ กดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว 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 ตึงตึง ตึงตึง ไอ้ยังไม่เสร็จเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาเปิดที่ Open Folder เลยนะครับ โอ้โห จากนั้นเพื่อนๆนะครับ กด play ได้เลยนะครับ เพื่อไปดูที่ เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ อ่าฮะ อันไหน โฮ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  เห็นไหมครับ วุ้งวิงกิ้งกิ้งข้างๆนี้นะครับ นะครับ ฮ่าฮ่า สำหรับวันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ